ชื่ออะไรวะ
เออ
รับรองว่าฝันดีแน่นอนไอ้ใครวะไอ้ชื่ออะไรวะที่ในประตูชื่อฝันดีอะ
เออ
ไม่ที่แบบที่มันแซวสิงคโปร์หรือแซวมาเลวะคืนนี้พวกคุณอะหลับฝันดีแน่
แง้หมดแล้วสองตายเปล่า
สองตายสองตาย two time two time
สองตาย เรียบร้อยโอ้ยังครับ
One time one time ที่นี่ต้องมีซาวแท็กแปล
เออ
อีจี
ภาษาไทย
แม่งต้องแบบแปลสามภาษา
ภาษาไทยยังพูดไม่รอดเลย
ต้องแปลสามภาษา
เออ
อ้าวมีถลำถลำโดนแล้ว
เอามาแล้วส้มหล่นเรียบร้อย
โจซังโจซัง
โอ้โห
โอ้โห
รอจริงๆโอ
ถ่ายไว้พอดีด้วย
สุโกย้
ย
โอ้ยโอกาสเงินมา
รอจริงๆ
ไม่ผมเป็นโก
อ๋อโจซัง congratulations โอ้โจซังโอ้โห you get the score interview. How you feeling? How you feeling? Oh, good teamwork. Oh, yeah, you see it's good teamwork. Okay.
ซ้ายขวาไม่มีนะไอ้ คาจิเขาเป็นกลางนะไอ้ นี่พี่อ่านอยู่ซ้ายนะ left นะ อยู่ center อยู่ center
อายัง เอาเวลาเดิน ไม่พ้นนะครับ
ตากล้องนี่สุดยอดมาก
เอาละครับจ่ายมาให้คัจจิซังนะครับเอาเพียงครึ่งบอลรอเพื่อนอยู่ครับจ่ายปัดไปที่แบงค์นะครับผมนะครับรอแล้วครับ
EP 1
ติงแล้วติดนึงนะครับผม เอาละครับโจซังปัดมาให้โจซังนะครับ กระดกมาให้โอ้โหทีมเวิร์ก ยังไม่ได้นะครับผมเอาละครับ โอเคครับโยสุเกะ ตาเข้าไปเอาครับคัจจิรออยู่ข้างในมี2คนรอ ทำยังไงครับไปไม่ถึงโอ้โห เกือบเป็นประตูมาแล้วนะครับผม ครับเอาละครับ มาแล้วครับคาจิ ทำยังไง ปาดมาให้แป้ง ยิงโอ้โห เกือบครับเกือบ เอาละ ปาดมาให้แป้งจ่ายคืนมาให้คาจิครับ เอาครับโอ้โห อิโตะซังปาดมาให้ครับเรียบร้อยโอเคคาจิซังครึ่งบอล ยังเซตกันบอลกันอยู่นะครับตอนนี้ จ่ายเบิ้ลถึง2มาให้คาจิซัง โยสุเกะปาดให้โจซังโจซังยิงติดครับผมเรียบร้อยยัง มาครับ ทีมขาวเริ่มเซตบอลกันมานะครับ เอาละครับครึ่งบอล ยังเซตบอลหลอกอยู่นะครับ เปิดบอลยาวมาแล้วครับออกแล้วเปิดหาพ่อมึงนะครับ ออกไปแล้วครับ เอาละครับ คิดสั่ง รับใจไม่ให้คาจิสั่งนะครับผม อิโตะซังเอาละครับเซตบอลจากแดนหลังกันขึ้นมานะครับผม เอาละครับบอลให้โยสุเกะทางด้านดับซ้าย นะครับ โอเคทีมขาวกองหน้าไล่บอลอย่างขยัน เอาละครับแบงค์เซตบอลในแดนกลางเตรียมชิงบอล 1-2 หรือเปล่าออกไม่ครับ คืนหลังมาให้โยสุเกะ จ่ายมาให้แบงค์นะครับอึ๊บเกือบออกโอ้โหออกไปแล้วครับ เตะขึ้นมาเอ้าเรียบร้อยแน่นอน โอ้ยัง เอาละ ครับผมครับโอ้โหกล้องรีบจับเลยครับแม่งพลาดทีต้องกล้องรีบจับเลยครับโอ้วืดชิบหายอับอายอับอายถึงทั่วประชาชีชิบหายบายวอดเลยครับ ซับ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 เปลี่ยนครับเปลี่ยนซับซับซับ ซับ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 โอ้
แบ็คซ้ายแบ็คซ้าย
ซับซับซับ
เฮ้ยแบ็ค
ซับซับซับ เอาละครับ แป๊กนะครับเคลียร์แป๊กเอาละครับ แต่ครับเล่น1-2ง่ายๆครับ ไปพี่อัน อู้ นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว ยากนะครับยาก เปิ้ลเข้าไป แบ็คซ้าย อื้อหือ ยอมจริงนะครับ
นี่เรายิงชมพูยังไม่ได้ฮะหรือว่า1-1
ยังไม่ได้นะ No score นะ Our team no score เออ